ก็พอดีเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไปอยู่ยุโรปมาประมาณปีกว่าค่ะ ส่วนใหญ่จะท้องผูก อาจจะเป็นเพราะอาหารอากาศอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ ก็มีทานโปรไบโอติกที่นู่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทานต่อเนื่อง พอกลับมาอยู่ที่เนี่ยก็ยังมีปัญหาแบบเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสียอยู่ มีคนแนะนำว่าให้ลองทาน modgut สูตร Balance and Harmony ดูพอทานอ่ะก็รู้สึกว่าการขับถ่ายอ่ะมันสะดวกขึ้น ขับถ่ายง่ายขึ้นแบบเป็น routine ขึ้นไม่ใช่ว่าสามวันถ่ายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานตามคำแนะนำของ modgut อะนะคะ ก็คือทานก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมง ปกติก็จะทานก่อนมื้อเช้าค่ะ วันละซอง จริงๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผล สมมุติว่ามีปัญหาหรือว่าเคยทานอื่นๆมาแล้วรู้สึกว่ามันยังแบบ ไม่ match กับตัวเองก็ลอง modgut สักเดือนหนึ่งหรือว่าจะแชร์กับคนที่บ้านกับเพื่อนดูก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะซื้อกล่องนึงไปแบ่งกันทานก็จะได้ประมาณคนละสองอาทิตย์พอดีก็ค่อนข้างคุ้มค่ะ น่าลอง